สวัสดีครับผมเราก็เกม douluodalu กันเช่นเคยนะฮะในรอบนี้ครับผมเป็นคลิปที่2ของวันนะฮะ ก็อยู่ที่เกี่ยวกับตัวละครถังอู่ถงล้วนเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู เรื่องกระดูกวิญญาณก่อนนะกระดูกวิญญาณเนี่ยผมในคลิปแรกผมพูดไปไม่หมดนะฮะว่ากระดูกวิญญาณนี่มาจากไหนมั่งนะฮะ เราจะมาดูทีละส่วนนะครับผมนะฮะเข้ามาที่ตู้กาชาของถังอู่ถงก่อนเนาะนะครับผม กดเข้ามาที่เดิม2ทีนะครับผม มาดูครับผมนะฮะถังอู่ถงเนี่ยจะมีตู้ผู้ผิดจะมีกระดูกวิญญาณประจำตัวเนี่ยอยู่6ชิ้นนะครับผมนะฮะก็คือทุกส่วนเลยครับผมแขนขาอย่างเงี้ยหัวอกนะครับผม มาดูที่ชิ้นแรกครับผมนะฮะชิ้นแรกได้จากการเปิดนะครับผมครบ230โลนะฮะ ชิ้นที่2เนี่ย ก็ได้มาจากการเปิดครบ320โลนะครับผมจะเป็นแขนซ้ายและกระดูกขาซ้ายนะครับผมแล้วตอนนี้ได้มาในระบบ Step Up นะฮะ ทีนี้กิจกรรมผู้ผิดอีกหนึ่งครับผม ตัวที่ได้มาก็คือทางด้านกระดูกอกนะครับผมนะฮะจะได้ต่อเมื่อทำครบ5ดาวแดงในช่วงนี้นะครับผมนะฮะในอนาคตมีแจกจากทางอื่นหรือได้จากทางอื่นไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับผมแต่ณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้หาได้แค่ ในการทำตัวละครให้ครบ5ดาวแดงนะ ก็จะได้กระดูกอกของน้องมานะครับผมนะฮะและได้ skin มาด้วยนะครับผมข้อดี ต่อไปก็เป็นกระดูกชิ้นที่4ครับผมก็คือกระดูกส่วนหัวนะฮะเมื่อเราเปิดกาชาของถังอูถงเนี่ยจนมันได้น้องแล้วใช่ปะแล้วตู้มันจะมีให้เราสับตู้เนี่ย ผู้เล่นใหม่น่าจะไม่เข้าใจนะฮะซึ่งผมก็ไม่มีภาพประกอบให้นะครับผมเพราะงั้นมาดู ให้สังเกตนะเวลาคุณเปิดได้ถังอูถงเร็วๆเนี่ยหรือเปิดได้แล้วก็ช่างเนี่ยในการันตีหรือไม่การันตีก็แล้วแต่ ตรงบริเวณเนี่ยตรงหน้าคำว่าจับ1ครั้งเนี่ยมันจะมีให้เราสับตู้นะครับผมเมื่อเราสับตู้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นหัวเป็นกระดูกหัวของถังอูถงนะฮะตรงนั้นเนี่ยนั่นแหละครับผมคือกระดูกส่วนหัวที่เราจะได้ครับผมในการเปิดกาชาเนี่ยเราจะได้กระดูกทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็กระดูกอีก2ชิ้นก็คือแขนขวาและ ขาขวาเนี่ยเราจะได้จากกิจกรรมครับผมของผีเสื้อกระพือสง่านะครับผมในเดือนที่2หรือ3นั่นเองนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันจะคล้ายๆกับกิจกรรมถังซานน่ะมันแจกครบ5ดาวแดงใช่ปะ แล้วมันก็จะแจกกระดูกเพิ่มอีก2ชิ้นนะครับผมนะเพราะงั้นกระดูกอีก2ชิ้นเนี่ยจะได้จากกิจกรรมนี้นะฮะก็มันระยะเวลา90วันเนาะกว่ากระดูกจะมาก็ใช้เวลาหน่อยครับผมแต่ข้อดีคือฟรีนะฮะ นะทีนี้ มาพูดถึง skill ของถังอูถงกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนไปพูดถึง skill นะเดี๋ยวมาแนะนำแพ็คนิดหนึ่งนะครับผมนะ เนี่ยพูดมาเราก็จะลืมไปเรื่อยๆนะฮะแพ็ค19 บาทครับผมได้ตัว3ครับผมไส้กรอก30นะฮะแล้วก็ หินแก้ว9สี375อันนะครับผมใครอยากซื้อซื้อได้ครับผมไม่มีปัญหานะฮะใครไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะตรงนี้ไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะฮะก็อยู่ที่คนอยากซื้อนะครับผมซื้อก็มีใช้ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะ ทีนี้สำหรับคนที่มีเพชรน้อยนะผมใช้คำว่าเพชรน้อยก็คือเพชรประมาณผมนะฮะคือราว 5,000 ถึง 7,000 อะไรเงี้ยนะครับผมและอยากซื้อตั๋วเนี่ย ไว้นะผมไม่ว่าจะเป็นซื้อตั๋วมาสุ่มถังอูถงหรือซื้อตั๋วไว้ดองนะฮะ ก็ได้หมดเลยครับผมแนะนำที่แพ็ค138นะครับผมเราจะหมดแค่690 เพชรต่อวันนะฮะได้ตั๋ว10ใบครับผมได้ไส้กรอก150นะฮะช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นนะครับผม นะ ใช้คำว่าสมรรถภาพไม่ได้ครับผมต้องใช้คำว่าประสิทธิภาพนะครับผมนะ ทีนี้เมื่อเราเสร็จตรงนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งนะฮะอย่าลืมนะผมว่าตั๋วที่มีตรงนี้เนี่ยมันเป็นตั๋วแบบเก็บได้นะฮะ เราจะเก็บก็ได้หรือจะไปเปิดถังอู่ถงก็ได้นะครับผมเพราะงั้นใครที่ไม่ได้ชอบถังอู่ถงหรือ ตั๋วเนี่ยอยากให้มันฟื้นขึ้นจากการโดนชกต่อยรอบก่อนนะผมก็คือจากเต้าหลิวหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะอยากให้ตั๋วมันเยอะๆหน่อยเนี่ยก็ซื้อสะสมไว้ครับผมนะ ทีนี้ใครมีเพชรขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ซื้อ268นะครับผมนะฮะ เนี่ย ไม่ได้หมดที่ 1,340 ได้ตั๋ว10ใบกับสุ่มขุมวิญญาณอีก20ใบนะครับผมส่วนตัวผมไม่แนะนำนะฮะสำหรับคนที่มีงบระยะกลางๆก็คือประมาณสัก10,000ถึง 15,000นะฮะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะฮะผมจะไม่แนะนำแพ็คนี้ซะมากกว่านะครับผมก็คือตัวสุดท้ายนะฮะแพ็คนี้ครับผมหมด 1,380 แต่ได้ตั๋ว10ใบและจิตวิญญาณของถังอู่ถงนะครับผมนะฮะจริงๆมันคือขุมวิญญาณนั่นแหละแต่ผมเรียกจิตวิญญาณจนมัน ติดใน เซลล์ซิลิบัมในสมองแล้วผมนะเรียกเอาออกจากปากไม่ได้นะฮะ นะก็หากใครที่มีงบน้อยแบบผมให้ซื้อแค่138หากใครที่มีงบประมาณสัก 15,000 เพชรหรือ 10,000 เพชรขึ้นไปเนี่ยแล้วอยากเปิดตัวละครหรืออยากดองเนี่ยก็ตรงนี้ได้ครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะเหมาะกับคนที่เปิดตัวละครซะมากกว่านะเอาตรงๆนะครับผมหากใครไม่ได้เปิดเนี่ยก็มาอีกที่แพ็คนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะผมแต่คนที่เปิด ถังอู่ถงเนี่ยแพ็คนี้คุ้มสุดนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปเพิ่มความสามารถตัวละครด้วยเนาะ นะฮะ อ่ะก็จบไปสำหรับแพ็ค การเติมเงินนะทีนี้เรามาดูที่ skill ของถังอู่ถงกันดีกว่าครับผมนะฮะ อ่ะถังอู่ถงนะครับผมมาดูที่ skill สายปีกก่อนนะฮะ ทำ damage 5 ครั้งนะครับผมนะฮะ90 damage 90% นะครับผมทั้งหมด 5 ครั้งนะฮะ แล้วก็ skill นี้จะมีการดูดเลือด 20% ครับผมพร้อมมองข้ามโล่ของศัตรูด้วยครับผมเมื่อ HP ตนเองเนี่ยต่ำกว่าหรือเท่ากับ 20% ครั้งแรกเนี่ย จะปล่อย skill นี้ฟรีทันทีครับผมให้กับศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดในฝั่งตรงข้ามนะฮะก็อารมณ์เหมือนจะตายก็ขอดูเลือดหน่อยแล้วก็ขอเก็บนายไปด้วยเลยนะฮะ อ่ะ มาดูที่ระดับปีนะครับผมนะฮะ ทุกๆ cri ร้อย cri rate 100% ที่ถังอู่ถงมีเนี่ย เมื่อกระตุ้นการโจมตีครับผมจะเพิ่มการโจมตีด้วย skill นี้1ครั้งต่อ unit ที่มี HP ต่ำสุดนะฮะ อันนี้ผมไม่เข้าใจเนาะมันใช้คำว่ากระตุ้นเอฟเฟกต์โจมตี เพิ่มนะครับผม อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะก็อาจจะเป็นการ ทุกๆ cri rate 100% เนี่ยจะโจมตีเพิ่ม1ครั้งนะฮะยิ่งเยอะก็ยิ่งเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เรามาดูที่2มันถึงไหนเนี่ยอ๋อมาดูที่จนสุดนี่เลยดีกว่าครับผมนะมันเหมือนกันหมดเลยนะฮะระดับหมื่นปีถึงแสนปีเนี่ย เมื่อ HP ตัวเองต่ำกว่า 60% เนี่ยมันจะกระตุ้นเอฟเฟกต์การโจมตีเพิ่มนะครับผม นะฮะ ก็ จากที่ดูๆนะครับผมนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยอ่านแล้วไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะฮะ cri rate 100% และกระตุ้นการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย skill นี้1ครั้ง ตอนที่มีศัตรูต่ำอ๋อผม get แล้วครับผมนะฮะ ทุกๆ cri 100%เนี่ยหากถังอูถงมันเลือดต่ำลงมานะครับผมตามระดับดาวที่คุณมีเนี่ยใช่ไหม ถ้าเกิดคุณดาวเน่าๆเลยก็20นะครับผมหากถังอูถงมันเลือดต่ำลงมาเนี่ยปกติมันจะใช้ได้ครั้งเดียวใช่ปะ ทีนี้พอคุณมี cri rate เกิน 100% ขึ้นไปเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้เพิ่มครับผมหากคุณมีสัก 500% เนี่ยมันจะใช้ skill ความสามารถการโจมตีดูดเลือด แบบว่าเลือดต่ำปั๊บโจมตีเพื่อดูดเลือดคืนอะไรเงี้ยเนี่ยใช้ได้บ้างประมาณถึง5ครั้งเลยครับผมนะฮะมันไม่ได้มีจำกัดเนาะอันนี้คือความเข้าใจผมนะไม่รู้ผิดหรือเปล่าเนี่ย นะครับผม นะเพราะงั้นมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อ cri rate เราเนี่ยทุกๆ cri rate 100% ของเราเนี่ยครับผมจะทำให้ skill นี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งนะฮะทุกครั้งที่เลือดเราต่ำลงนะฮะ นะครับผมนะอย่างสมมุติเราโจมตีไปใช่ไหมเราเลือดเต็ม 100% ปั๊บสักพักเราโดนซัดคืนอีกต่ำกว่า 60% เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ใช้ skill นี้โจมตีเข้าไปอีกครับผมนะฮะตามจำนวน cri rate ที่เรามีนะมีสัก 200-300 ก็ได้เพิ่มสัก3ครั้งนะครับผมก็ช่วยยืดระยะเวลาการต่อสู้ได้ค่อนข้างดีนะฮะ มาดูที่ skill ที่2ครับผมนะฮะ cri rate ของถังอู่ถงเพิ่มขึ้น 25% ครับผมหากในรอบนี้เนี่ยไม่มีการตายของศัตรูนะครับผมจะเพิ่ม speed ให้ตัวเองเนี่ย 5% ครับผมสูงสุดที่ 30% นะฮะ มาดูที่ 1,000 ปีครับผมก่อนเริ่ม turn ของถังอู่ถงนะครับผมลูกทีมใช้ skill เดี่ยวโจมตีศัตรูครับผมอู่ถงเนี่ยมีโอกาส 100% ที่จะโจมตีปกติช่วยนะฮะ เดี๋ยวดูไล่มาเนื้อ มาดูที่อันสุดท้ายครับผมนะเพราะว่าตั้งแต่หมื่นปีถึงแสนปีเหมือนกันครับผมแค่เพิ่มความสามารถนะฮะ ภายใน gameplay แข่งขันก็คือ PVP นะครับผมใน PVP นะฮะทุกครั้งที่โจมตี unit ศัตรูเนี่ย1ครั้งนะครับผมเมื่อสิ้นสุด turn ครับผมจะไปทำการอัพแถบเครื่องมือของตัวเองก็คือถังอู่ถงเองนี่แหละ 15% ครับผมสูงสุดที่ 90% ครับผมแล้วเอฟเฟกต์ข้างต้นนี้เนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งนอก gameplay แข่งขันก็คือลดลง ครึ่งหนึ่งจากการ PVP นะครับผมนะก็คือเอาไปตีกระดูกได้ครับผมอะไรประมาณนี้นะที่มันพูดถึงเนี่ยหรือเอาไปตีพวกด่านอะไรได้นะฮะโดยน้องจะไม่เร็วเกินไปนะแต่ถ้าใน PVP เนี่ยน้องก็จะเร็วจ๋าเลยนะครับผม นะฮะ <coughs> ซึ่งการโจมตี5ช่วงนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งคำว่าช่วงของเกมนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงว่าคำว่าฮิตครับผมนะฮะ skill แรกของ อู่ถงเนี่ยก็คือตัดเทพผีเสื้อใช่ปะมันโจมตี5ฮิตนะครับผมนะฮะซึ่งการใช้ skill นี้ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ skill นี้เนี่ยเกือบเต็มทันทีนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยอย่าง1ช่วงใช่ปะเนี่ยไอ้นี่มันคือ5ช่วงใช่ไหมอันนี้1ช่วงมันจะเพิ่ม speed ขึ้นมาครั้งหนึ่งนะฮะเพราะงั้นการโจมตีของ skill 1ของถังอู่ถงเนี่ยมันจะเพิ่ม speed ให้ถังอู่ถงเนี่ยโคตรเยอะนะครับผมนะ อ่ะมาดูที่ skill ต่อมาครับผม skill โจมตีปกตินะฮะถังอู่ถงเนี่ยสร้าง damage เท่ากับพลังโจมตีของตัวเอง 135% ครับผมให้กับ unit นะแล้วเมื่อปล่อยเนี่ยมีโอกาส 20% ที่จะโจมตีเพิ่ม1ครั้งครับผมให้กับเป้าหมายเดิมโจมตีต่อเนื่องสูงสุดที่5ครั้งนะครับผม นะฮะ ก็มาดูที่ระดับ 1,000 ปีถึง 25,000 ปีนะฮะทุก crit rate 100% ของถังอู่ถงเนี่ยจะเพิ่ม จำนวนฮิต ของการโจมตีครับผมอ๋อเพิ่มโอกาส โจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ย 20% ครับผมนะฮะก็ สมมุติคุณมี crit rate สัก 500% เนี่ย มันน่าจะทำให้คุณโจมตีเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผม1ครั้งนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะครับผมมาดูที่ 50,000 ปีถึง 100,000 ปีนะฮะมันอันเดียวกันเนาะ 100,000 ปีครับผมเมื่อเข้าสู่ ช่วงโจมตีปกตินะครับผมนะฮะ จะทำให้ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นเนี่ย แรงขึ้นตามลำดับนะครับผม 50% นะฮะสูงสุดที่ 250% นะ ก็มันโจมตี ตรงนี้ครับผมนะฮะ เห็นไหมมันจะมีโอกาส 20% โจมตีเพิ่ม1ครั้งครับผมนะฮะโดยโจมตีเพิ่มขึ้นสุดได้5ครั้ง นะหากคุณโจมตีเนี่ย ครบ5ครั้งเนี่ยมันจะทำ damage สุดท้ายถึง 250% นะฮะลักษณะเดียวกันกับน้องถั่วนะครับผม ลักษณะเดียวกันกับทั่วไปหวินหรือมังกรขาวที่พวกคุณเรียกกันนั่นแหละนะฮะเหมือนกันเลยครับผมก็คือยิ่งโจมตีหลายฮิตตรงนี้ยิ่งแรงนะครับผมนะฮะซึ่งก็เข้า concept ตัวน้องอยู่แล้ว นะฮะ ทีนี้มาดูผีเสื้อระบำลุงนะครับผม skill ที่4ของน้องนะครับผมทำการสร้าง damage เท่ากับ702% ให้กับศัตรูครับผมและแปะ debuff ครับผมเสือลุง ให้เป้าหมายนะฮะต่อเนื่อง3 turn นะ เมื่อ skill ฝ่ายเราเนี่ยเล็งเป้าหมายที่ติดสถานะเสื้อลุงครับผม เป็นเป้าหมายหลักนะถังอู่ถงจะมีโอกาส 100% ครับผมในการใช้การโจมตีปกตินะฮะ ครับผมเมื่อถังอู่ถงเนี่ยกด skill วิญญาณนี้ใส่กับศัตรูนะฮะแล้วทีมเราเนี่ยใช้ skill วิญญาณที่มีไอตัวติดสถานะเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักนะฮะถังอู่ถงจะออกไปโจมตีปกติช่วยทันทีนะครับผมซึ่งก็จะเข้ากับ concept skill 3นะครับผมนะฮะก็จะเป็นการ collab กันนะกลับมาตีตุ๊บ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 นะครับผม นะฮะตัวนี้ก็คือดีมากนะครับผมนะฮะ มาดูอายุการใช้งานครับผมนะฮะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะพันปีถึงหมื่นปีอ่ะเหมือนกันทุกอย่างครับผมนะฮะ มาดูที่แสนปีเลย damage สุดท้ายที่ถังอู่ถงสร้างให้กับเป้าหมายที่ติดสถานะ เสื้อลุงเนี่ยจะเพิ่ม 150% พูดง่ายก็คือ crit damage ครับผม ที่สร้างขึ้นเนี่ยจะแรงขึ้น 150% นะฮะ นะคำว่า damage สุดท้ายของเกมนี้ก็คือ crit damage นะจ๊ะเผื่อคนไม่เข้าใจเนาะ อ่ะมาดูที่วงแหวนที่ต่อมาครับผมก็คือวงแหวนสายด้วงนะครับผมนะฮะ skill วิญญาณที่1นะครับผม ถังอู่ถงเนี่ยสร้าง damage เท่ากับพลังโจมตีครับผม 440% ให้กับเป้าหมายนะฮะและสร้าง damage เท่ากับ พลังโจมตี 146% ให้กับเป้าหมายที่เหลือพร้อมกับ อัปเกรด damage ตนเอง 5% ครับผมสูงสุดที่5สูงสุดที่ 10 ชั้นนะครับผมก็คือ 10 stack นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวอธิบายผู้ที่1ครับผม ตัวละครหลักที่อู่ถงเลงเนี่ยจะโดน damage 440% ครับผมและไอ้เป้าหมายที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage แค่ 146% ครับผมซ้อนทับสูงสุด ผู้ผิดมีการ stack damage ไว้ 5% ครับผมซ้อนทับ damage ได้สูงสุด 10 ชั้นนะฮะเราคิดไว้ในใจนะ 10 ชั้น นะฮะ <coughs> มาดูที่พันปีครับผมทุกครั้งที่ unit ของฝ่ายศัตรูเนี่ยมีการตายไป1คนครับผมเมื่อปล่อย skill วิญญาณนี้เนี่ยจะซ้อนทับ damage เพิ่มขึ้น1ชั้นนะฮะพูดง่ายๆคือมันทำให้ชั้นเต็มเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ นะ <coughs> ลักษณะเดียวกันกับของถังน้ำนะครับผมนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นการทะลุหลอด10ชั้นนะฮะแต่เป็นการทำให้เต็ม10ชั้นเร็วขึ้นนะฮะนะซึ่งเหมาะการตีกระดูกสาย ค้อนอย่างยิ่งยวดครับผมเพราะกระดูกสายค้อนเนี่ยมันจะมีตัวตายได้4ตัวใช่ปะนั่นแหละครับผมก็จะเป็นการปล่อย skill ได้สัก2-3 ทีก็คงจะเต็ม10ชั้นแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูที่ชั้นมันนะฮะ ตั้งแต่หมื่นปีถึงแสนปีเนี่ยมันกันเป๊ะเลยครับผมเพิ่มขึ้นแค่เปอร์เซ็นต์นะฮะ <coughs> effect damage ครับผมที่ stack เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% ครับผมซ้อนทับที่10ชั้นนะฮะตรงนี้เนี่ย5ชั้น10 10 5% 10 ชั้นจะได้แค่ 50% ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดมันเพิ่มมาเป็น 30% เนี่ยคุณจะได้เป็น 300% ทันทีครับผม damage skill นี้จะแรงขึ้นอีก 300% นะครับผมพูดง่ายๆนะฮะหลังจากทำ stack จนตันแล้วก็ วงแหวนแสนปีแล้วนะครับผมแล้วก็5แดงด้วยนะครับผมนะหลายเงื่อนไขจริงๆ นะครับผมมาดู skill ต่อมาครับผมเป็น skill ติดตัวของน้องเนาะนะฮะทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยตาย1ตัวครับผม crit rate ของถังอู่ถงจะเพิ่มขึ้น 12% ครับผมสูงสุดที่ 50% นะฮะ แล้วเรามาดูที่ 1,000 ปีถึง 25,000 ปีนะครับผมนะฮะทุกครั้งที่ศัตรู unit ตายครับผมนะฮะ crit rate ของถังอู่ถงจะเพิ่มขึ้น 50% นะฮะ เราดูที่ระดับ 50,000 ปีถึงแสนปีนะครับผมลักษณะความสามารถเดียวกันนะฮะเมื่อศัตรูเนี่ยรอด แค่1 unit นะผมโบนัส crit damage ที่ unit ฝ่ายเรามอบให้ถังอู่ถงเนี่ยจะทวีคูณนะครับผมก็คือจะคูณเข้าไปนะฮะคำว่าโบนัส crit damage ที่ unit ฝ่ายเรามอบให้ถังอู่ถงมันคืออะไรวะ อันนี้ไม่เข้าใจนะ ถังอู่ถงโดน buff crit damage จากคนอื่นเหรอ อันนี้ไม่เข้าใจนะฮะอันนี้บอกเลยว่าไม่เข้าใจนะผมแต่พูดง่ายๆก็คือหากมีตัวที่ทำให้ ทำการ buff อู่ถงให้เพิ่ม crit damage เนี่ย อาจจะทำให้ <coughs> อู่ถงเนี่ยได้ damage ทวีคูณนะฮะที่ผมคิดออกก็มีแค่เจ๊ตรงนะเจ๊ตรง skill วิญญาณที่4 buff นะครับผมมันจะมีคำว่า damage สุดท้ายอยู่เนาะน่าจะได้ตรงนั้นมานะฮะ แต่ก็แรงนะสมมติเจ๊ตรงมันค่าสปิริตสูงๆใช่ปะมันก็ buff หลายเท่าเนาะ buff damage มาหลายเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้ามันทำให้ทวีคูณเนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นพอสมควรนะฮะนะตอนนี้ก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะผมอธิบายเท่านี้เอง นะฮะ ทีนี้มาดูที่วงแหวนที่3ครับผมนะฮะ ถังอู่ถงสร้าง damage เนี่ยเท่ากับพลังโจมตีตนเอง 135% ครับผมนะฮะและหลังปล่อยเนี่ยมีโอกาส 20% ที่จะ สุ่ม ปล่อยเพิ่มให้กับเป้าหมายที่เหลือ อ๋อก็คือ เมื่อโจมตีเสร็จเนี่ยมีโอกาส 20% เนี่ยที่จะโจมตีคนอื่นเพิ่มครับผมนะฮะ โจมตีสูงสุด5ครั้งนะครับผม มันใช้คำว่าให้กับเป้าหมายที่เหลือนะเพราะงั้นจะโจมตีตัวอื่นที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักนะฮะนะ มาดูที่ 1,000 ปีถึง 25,000 ปีครับผมเหมือนกันหมดนะฮะทุกครั้ง ทุกๆการมี crit rate ของ ถังอู่ถงเนี่ย 100% นะครับผมจะมีการเพิ่มจำนวนฮิตนะครับผม นะฮะแล้วก็ ช่วยโจมตีจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับผมโอกาสโจมตีนะโอ้อ่านแล้วงงเว้ยคนแปลมาเนาะ สุดยอดจริงๆ นะฮะก็ ตีรวมๆไปเลยครับผมเอาง่ายๆคือ ยิ่งมี crit rate เยอะยิ่งทำให้มีโอกาสโจมตีเพิ่มฮิตขึ้นเท่านั้นเองนะฮะก็จะประมาณนี้พอนะเกมมันแปลมาห่วยนะครับผม นะฮะ50K ถึง 100K เนี่ยเมื่อเข้าช่วงการโจมตีปกติครับผมจะเสริม damage skill นี้ 50% ครับผมของ damage รวมรอบก่อนนะฮะที่ทำมานะครับผม ก็คือ หากเราทำ damage รอบก่อนเนี่ย101ใช่ไหม การโจมตีรอบนี้เนี่ยเราก็จะทำ damage เท่าเดิมเนี่ย101แต่จะเอา damage 50% จากการทำรอบก่อนเนี่ยมาช่วยเสริมการทำ damage ครั้งนี้ก็คือจะกลายเป็น 150% ครับผมนะฮะพอเข้าใจปะ นะครับผมเมื่อก่อนทำได้101ใช่ไหมฮะพอมารอบนี้ก็จะเอา 50% จากนั้นมาเสริมของการโจมตีนี้ด้วยครับผมนะฮะ นะ มาดูที่วงแหวนที่4ครับผมนะฮะ ถังอู่ถงเนี่ยสร้าง damage เท่ากับ 810% ครับผม ให้กับศัตรูครับผมนะฮะพร้อมใส่สถานะสวรรค์มรณะให้กับเป้าหมายนะฮะในระยะเวลาของสถานะมรณะนะครับผมศัตรูทั้งหมดเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น 40% ของ Max HP ครับผมนะฮะสูงสุดไม่เกิน 400% ของพลังโจมตีของถังอู่ถงนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์นี้มองข้ามเอฟเฟกต์ ลด damage นะครับผมก็คือโดนเต็มๆนะฮะแต่ยังมีพวกโล่พวกอะไรกันอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็น damage ลด damage หรือแบบ buff เกราะให้ตัวเองเนี่ยอาจจะทนไม่ไหวนะฮะทะลุมองทะลุไปเลย นะครับผม อ่ะทีนี้ก็ไม่มีอะไรนะสถานะมรณะอธิบายหมดแล้ว มาดูที่อายุครับผมนะฮะโอ้โหยาวปึ๊ดเลยนะครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับผมนะฮะ มาดูที่ 100,000 ปีเลยครับผมเมื่อกระตุ้นสถานะสวรรค์มรณะครับผมศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ damage แรงขึ้น 100% ของ Max HP ของมันเองนะครับผมแล้วก็ ความแรงนั้นจะไม่เกิน 1,000% ของATK ของถังอู่ถงนะฮะ นะ นี่ก็เป็นวงแหวนทั้งหมดนะครับผมของถังอู่ถงนะฮะทีนี้มันอยู่ในช่วงวงแหวนแนะนำใช่ปะคุณก็อยากรู้แล้วโอ้ที่คลิปที่18นาทีแล้วเหรอโอ้ถ่ายนะครับผมนะฮะยาวจัดยาวเฟื้อยนะครับผม อ่ะวงแหวนนะผมแนะนำสาย PVP ก่อนนะ PVP เนี่ยผมแนะนำเป็น 1122 นะครับผมนะฮะย้ำว่า 1122 ครับผมเป็นวงแหวนATK นะครับผมนะย้ำว่าเป็น ATK จะดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้ sync กับ skill ที่ 4 ด้วยนะฮะให้โดน damage แรงขึ้นนะครับผมหรือจะใส่เป็น cri rate ก็ไม่ผิดนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีความสามารถจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับผมช่วยนะฮะเพราะงั้น PVP เป็น 1122 นะฮะวงแหวนเป็น ATK หรือ cri rate ก็ได้ครับผมนะฮะผมก็ไม่ชัวร์ว่าไหนแรงที่สุดนะทุกคนต้องไปลองเล่นเองนะฮะผมไม่มีนะครับผม นะแต่หากตีกระดูกครับผมนะฮะ หากเป็นวงแหวนตีกระดูกเนี่ยให้ใช้เป็น 2211 ครับผมวงแหวน cri rate 100% นะครับผมให้ใช้ตรงนั้นไปเลยนะฮะการโจมตีพวกนี้เนี่ยยิ่งเข้าถึงเนื้อถึงน้ำแบบมากขึ้นนะยิ่ง cri rate สูงนะฮะจำนวนการโจมตียิ่งสูงมาก นะครับผม นะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ damage แรงขึ้นแล้วใช่ปะ อ่ะตรงนี้ก็ทำให้ศัตรูที่ยังรอดอยู่เนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะฮะแต่ อาจจะ damage ที่ตายด้วย แล้วก็พวกตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเสือกครับผมการโจมตีเพิ่มจำนวนฮิตหรือเป็นการโจมตีพร้อมเพื่อนที่ปล่อย skill นะฮะ นะการโจมตีพวกนี้เนี่ยถือว่าโหดมากครับผมนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ PVP ครับผม 1122 ครับผมแหวน ATK หรือ cri rate ก็ได้ครับผมแล้วแต่จะมีแล้วแต่ต้องลองดูเอาเนาะนะฮะแล้วก็แหวน PVP พูดซ้ำกันอีกแล้วแหวน PVP เนี่ย 1122 ครับผม cri rate หรือATK นะฮะแหวน PVE หรือตีกระดูกเนี่ย 2211 cri rate อย่างเดียวนะครับผมนะฮะ แหวนทั้ง6ก็ตามที่พวกคุณมีเลยนะ ครับผมนี่ก็เป็นการแนะนำ skill ของทางด้านถังอู่ถงนะครับผมยาวเฟ้ยจริงๆนะ นะครับผมไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมายาวขนาดนี้นะฮะ ไม่เสียเวลาตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมอ่ะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม งงตรงไหนสอบถามได้นะเผื่อผมรู้ผมจะตอบให้นะครับผมตรงไหนไม่รู้ก็ผมก็จะตอบเหมือนกันแหละนะฮะแต่ก็จะไม่ได้คำตอบจากผมเฉยๆ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะยังเหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม